สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมเป็นธาตุดินนะคะสำหรับราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมต้องบอกเลยนะคะว่าคุณเนี่ยมีคู่กรณี เปิดข้อพิพาททะเลาะเบาะแว้งมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าทั้งคู่เลย ว่าจะต้องชิงชัยกันสองคนคุณนี่แหละ ทะเลาะกันอยู่สองคน คนรอบข้างเนี่ยเขาก็ยืนมองดูคุณอย่างเอื้อมแล้วล่ะค่ะ คุณต้องดูท่ายืนด้วยแต่ละคนเนี่ยก็กอดความเจริญรุ่งเรืองกอดความเจริญเติบโตและใครจะชนะใครจะดีกว่าใครจะแน่กว่าใครจะเจ๋งกว่าก็เบื่อ แต่ว่าเมื่อไหร่มันจะจบลงสักทีว่าเอาอีกแล้วคู่เนี้ยไม่มีใครยอมใครทั้งสิ้นนะคะ เราไม่รู้หรอกนะคะว่าใครหลอกใครแต่มีการหลอกลวงกันเกิดขึ้นแน่นอนเลย แล้วก็ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้น อาจจะแกล้งทะเลาะกันก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่สำรับเนี้ยไม่ได้ถึงขั้นดุเดือดถึงว่าเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ดูตามรูปไพ่ได้เลยนะคะ ตรงที่เราไม่คาดคิดอ่ะมันเป็นเจ็ดดาบนะคะ มีการหลอกลวงเกิดขึ้น อันนี้ไม่คาดคิดนะไม่ใช่เขาวางแผน แต่มันเป็นการไม่คาดคิดมาก่อนว่าให้โดนหลอกเหรอวะเนี่ยตัวคุณเท่านั้นนะคะ ราศีกันย์คุณจะรู้ว่าใครเป็นคนหลอกคุณและใครมันหลอกเพื่ออะไรนะคะทำให้เกิดประโยชน์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ออกมาเป็นเรื่องของการหลอกลวง หลอกลวงเพื่อให้ได้ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างโดยการไฟแต่คุณเนี่ยราศีกันเนี่ยไม่ทราบหรอกว่าคุณเนี่ยกำลังโดนหลอกอยู่นะคะ โดนหลอกใช้หรือว่าโดนหลอกล่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อใจเย็นๆสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอย่าคิดว่ามันจริงเสมอไปเพราะเราต้องการให้คนคนนี้มันตกหลุมปล่อยมันไปเยอะๆใช่ไหมคะปล่อยเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นตามๆกันจะได้เป็นเหมือนที่เราบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้แต่มันคือการหลอกลวงต่อไปนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ตัวเจ็ดไม้เท้าเนี่ยต้องบอกแล้วว่าเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยสูงมากเลย มีความน่าเชื่อถือกล้าหาญกล้าได้กล้าเสีย เป็นฝ่ายตั้งรับเสมอๆและมีวิธีป้องกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ในการต่อสู้แต่ละครั้งเนี่ยคือรู้หมดทุกทิศทุกทางว่าใครจะมาทางไหนทำอะไรเขาสามารถจะทำได้เพราะราศีกันเนี่ยเขาเหยียบอยู่หมดละค่ะยืนอย่างองอาจกับชัยชนะเขาเลยเห็นไหมคะสามตัวนี้ยังจ่อยเลยอะถ้าอ้าปากได้ก็แค่หาวเท่านั้นละค่ะหาวเสร็จแล้วยังไงต่อหาวเสร็จแล้วก็ไปนอนดีกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราขึ้นไปในเสร็จแน่แล้วก็กลับไปอยู่ในสถานะของหมีมันต่อไปนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยคือเจ็ดดาบตัวเจ็ดดาบเนี่ยไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะโดนต้มตุ๋นคุณจะโดนโกงคุณจะโดนหลอกคุณจะมีการโจรกรรมข้อมูลเกิดขึ้นถ้าไม่โดนล้วงข้อมูลก็ต้องโดนขโมยของซึ่งคุณป้องกันเป็นอย่างดีแล้วแต่ว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันก็ยังมีเล่ห์กลนู่นนี่นั่นเยอะเหลือเกินเกิดความเสื่อมเสียกับราศีกันทำให้เราอับอายรู้สึกขายขี้หน้านะคะเมื่อคนเนี่ยจ้องจับผิดเราเยอะไปหมดเลยคุณเนี่ยต้องเป็นคนอารมณ์ร้อนนะเพราะฉะนั้นสามารถที่เห็นปุ๊บปั๊บแล้วคุณทำเลยมันจะไปเข้าแผนของคนอื่นเขาที่เขาวางเจ็ดดาบไว้ดูรุ่นพี่ไว้ที่ใช้าๆแล้วเขาได้พร้าเล่มงามเนี่ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราอารมณ์ร้อนเราอารมณ์แรงเราจะไปข้างหน้าอย่างเดียวเราจะพุ่งอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเบาๆเพราะคนเนี่ยจะจับจุดอ่อนเราตรงนี้แหละค่ะแล้วทำไงฮะใช้ความร้อนความแรงความเร็วของเรานี่แหละมาทำลายตัวเราเองแต่จริงๆคนอื่นเป็นคนทำต่อไปนะคะอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณได้ Strength นะคะตัว Strength เนี่ยเราก็ต้องบอกเลยว่าจะมีการเจรจาต่อรองการเกลี้ยกล่อมกันอย่างเฉียบแหลมมีความอดทนอดกลั้นนึกถึงใจเขาใจเราเป็นหลักนะคะต่างฝ่ายเนี่ยต่างต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยก็ล้วนอาศัยและพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้นึกเลยนะคะว่าเราอยู่ท้องฟ้าเดียวกันโลกใบเดียวกันเราเชื่อมต่อถึงกันได้หมดแหละไม่มีการแบ่งแยกถ้าเรามีปัญหาภายในสถานที่ทำงานของเรานะคะเราก็ต้องเปิดใจคุยกันเลยไม่มีการข่มขู่ซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่เธอกับฉันแต่มันยังมีคำว่าเรานะคะที่เป็นสรรพสิ่งทั้งหลายนะคะที่รวมกันเป็นหนึ่งเนี่ยแล้วร่วมรักษาโลกใบนี้ให้เต็มไปด้วยธรรมชาติและสิ่งที่มีชีวิตก็จะต้องช่วยกันรักษาฟื้นฟูโลกใบนี้เช่นเดียวกันนะในบทสรุปของคุณนะคะแม่มาเลยนะคะพอมันได้ The Empress มาให้คุณเนี่ยดูจากต้นกำเนิดสิ่งใดเป็นต้นเหตุสิ่งใดเกิดการผิดใจกันใครหลอกใครทุกคนรู้ดีนะคะแต่ราศีกันท่านเนี่ยก็โดนต้มมาอีกทีนะคะเพราะว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดของเขาเนี่ยมันคือความหลอกลวงเนี่ยเห็นไหมฮะชาวราศีกันโดนต้มด้วยความร้อนแรงของตัวเองด้วยจุดอ่อนของตัวเองคุณปรับได้เราเชื่อเพราะคุณเป็น Strength ใช้ปัญญาใช้ความกล้าหาญใช้ความที่คุณเคยผ่านประสบการณ์ต่างๆมาเนี่ยคุณจะนำมาใช้ในตัวเองแล้วคุณจะใช้ความช้าลงไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนแล้วไม่ใช่ว่าเราแก่นะช้าเพราะมันได้เวลาของมันเพราะมันปรากฏเราไม่ต้องเสียหายอะไรคิดให้ละเอียดรอบคอบนะคะโดยอาศัยข้อมูลความรู้และประสบการณ์ที่คุณมีอยู่เนี่ยค่ะต้องมีความยืดหยุ่นเกิดมาตรการป้องกันอย่างมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะให้คนภายนอกเนี่ยได้เห็นว่าตรงเนี้ยมีความเป็นมิตรนะสยามเมืองยิ้มเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเป็นคนไทยมีความผาสุกมีความอบอุ่นมีน้ำใจต่อกันนะคะเราสดใสเราเบิกบานเราอ่อนโยนมีความกตัญญูต่อกันนะคะพี่ป้านะอาลุงหลานทุกคนรักกันหมดมีเมตตาต่อกันฉายออกมาให้เขาได้เห็นกันทั่วโลกเลยว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องฝ่าวิกฤตหรือเราจะต้องผ่านมรสุมอะไรก็แล้วแต่ความสามัคคีของคนไทยนั้นยังคงมีอยู่ไม่ปีนเกลียวกันไม่เอาไม่เอาใครมาล้อกันให้อับให้อายแต่ให้อภัยกันและกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะร่วมมือกันเป็นอย่างดีในสิ่งที่แต่ละคนถนัดนะคะยังไงเนี่ยชาวราศีกันเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะคุณเองเนี่ยก็มีแสงสว่างประจำตัวอยู่แล้วเหมือนกันยังคงมีความสำคัญและยังคงเป็นความหวังของผู้อื่นเสมอๆนะคะชาวราศีกันไม่ต้องกังวลสิ่งใดไปการที่เราโดนหลอกลวงเราก็จะได้รู้ไงอ๋อนี่จุดอ่อนของเราเราก็ไปปรับปรุงเห็นไหมคะคำใดในคลิปทำไมสุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ